ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ เมื่อสองคลิปที่ผ่านมานะคะ เราก็นำเสนอพระสมเด็จไปค่ะ มาคลิปนี้ก็ยังวนเวียนอยู่ที่พระสมเด็จอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงไกเซอร์ เนื้อแตกลายงา รุ่นของดีสมเด็จโต ออกที่วัดอรุณราชวนาราม มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ทรงไกเซอร์ รุ่นของดีสมเด็จโต ออกจากวัดอรุณราชวนาราม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ สำหรับพระสมเด็จพิมพ์ทรงไกเซอร์องค์แรกนะคะ สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ถวายแด่พระพุทธเจ้าหลวง รัชกาลที่ห้า เป็นกรณีพิเศษ ก่อนที่พระองค์จะทรงเสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งแรก โดยเฉพาะบรรดาข้าราชบริพารที่ตามเสด็จ ได้เล่าถึงอภินิหารของพระสมเด็จหน้าโหนก อกคุด เศียรบาท ฐานมีบัวห้าดอกรองรับ พิมพ์ทรงไกเซอร์นี้ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เสด็จประพาสณประเทศเยอรมนี ขณะที่นั่งสนทนาอยู่กับพระเจ้าไกเซอร์วิลเลียมที่สอง พระเจ้าไกเซอร์ทรงทอดพระเนตรเห็นที่กระเป๋าเสื้อของพระพุทธเจ้าหลวง มีรัศมีเปล่งออกมาเป็นสีแดง เขียว เหลือง น้ำเงิน ชมพู รอบๆกระเป๋าเสื้อ ท่านสงสัยจึงได้ทรงตรัสถามว่า พระองค์มีสิ่งใดอยู่ในกระเป๋า พระพุทธเจ้าหลวงจึงทรงหยิบพระสมเด็จในกระเป๋าเสื้อออกมาให้ทอดพระเนตร และตรัสบอกว่า เป็นพระเครื่องที่คนไทยนับถือ และนำติดตัวไว้เพื่อป้องกันพยันอันตรายต่างๆ และเป็นพุทธานุสติระลึกถึงพระพุทธคุณ ทำให้จิตใจสบายและมีความสุข เมื่อพระเจ้าไกเซอร์ทรงทราบเช่นนั้น ท่านสนพระทัยและเกิดความเลื่อมใส มีใจศรัทธามาก พระพุทธเจ้าหลวงจึงทรงถวายให้ไว้เพื่อเป็นที่ระลึกในการเสด็จประพาสครั้งนี้ด้วยค่ะ พระพุทธเจ้าหลวงจึงได้ทรงตั้งชื่อพระสมเด็จองค์นั้นว่า สมเด็จไกเซอร์ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะ พระพิมพ์หน้าโหนก อกคุด เศียรบาท ฐานมีบัวรองรับห้าดอก อันมีความหมายถึงรัชกาลที่ห้า ดอกกลางหรือกลีบกลางใหญ่กว่าดอกริม หรือกลีบริมทั้งสองข้าง ทุกคนจึงเรียกพระพิมพ์พิเศษนี้ ตามพระราชดำรัสที่พระพุทธเจ้าหลวงทรงประทานไว้ว่า พระสมเด็จพิมพ์ทรงไกเซอร์ มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ สำหรับพระสมเด็จพิมพ์ทรงไกเซอร์องค์นี้นะคะ จัดอยู่ในพระของดีสมเด็จโต ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ออกให้บูชาที่วัดอรุณ ผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ สิบสาม ชนิด อันหาได้ยากยิ่งในแผ่นดินค่ะ ซึ่งประกอบด้วย ผงอรหันต์สิทธังกร ผงสิทธิชัยโหสก ผงนวคราภิบาล ผงมหาราช ผงอิทธิเจ ผงพุทธคุณ ผงธรรมคุณ ผงสังฆคุณ ผงจินดามณี ผงเก่าวัดระฆัง ผงเก่าวัดอรุณ ผงเก่าวัดพลับ และผงมาตาปิตุปัฏฐามงคล สามสิบแปด ประการ อันก่อให้เกิดความขลังและศักดิ์สิทธิ์ ด้านหลังฝังพลอยเสก และโค้ดตรายางค่ะ ผู้ใดมีไว้บูชา ครบเครื่องเรื่องเมตตาโชคลาภค้าขาย แคล้วคลาดคงกระพันปลอดภัย และถ้าสวดคาถาชินบัญชร จะเกิดปาฏิหาริย์ยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพระสมเด็จพิมพ์ทรงไกเซอร์ รุ่นของดีสมเด็จโต ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ และทางช่องเราก็มีเว็บไซต์ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะ ชื่อเว็บไซต์ amuletpura dot com ค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ